สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งขีดห้าวันนี้พวกเราจะมานำเสนอกระถางสมุนไพรค่ะ ดิฉันนางสาวลลิดาสายปิง สาขาการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวกิติกาปัญญาฤทธิโรค่ะ สาขาผู้สักค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายยุทธภูมิเกียรติยศสาขาสัตวศาสตร์ครับ
ค่ะ และดิฉันนางสาววริษาใจกันติสาขาการบัญชีค่ะ ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ การเพาะชำพืชพันธุ์ต่างๆ ในปัจจุบันมักใช้ถุงพลาสติกในการเพาะชำเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าถุงพลาสติกนั้น ไม่สามารถย่อยสลายเองได้ หรือว่าสามารถย่อยสลายเองได้แต่ใช้เวลานานค่ะ กลุ่มของพวกเราเลยคิดค้นที่จะประดิษฐ์กระถางต้นไม้สมุนไพรนะคะ เพื่อที่จะสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติค่ะ และยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาหาวัสดุตามธรรมชาติใช้เกิดประโยชน์ สอง ลดภาวะโลกร้อนจากการใช้กระถางพลาสติกที่ย่อยสลายได้ยาก สาม เพื่อทดลองกระถางต้นไม้ว่าสามารถนำไปใช้ได้จริง วิธีการศึกษานะครับ หนึ่ง เลือกหัวข้อทำนวัตกรรม สอง ประชุมกลุ่มวางแผน สาม ลงมือปฏิบัติครับ
วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง แป้งมันสำปะหลัง สอง กระทะไฟฟ้า สาม กรรไกร สี่ ไม้ไผ่ ห้า ดอกดาวเรือง หก มะรุม เจ็ด หญ้าแฝก แปด ปอเทือง เก้า น้ำ สิบ กระถางพลาสติกค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ หนึ่ง นำสมุนไพรไปตากแดดให้แห้ง จากนั้นนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สอง นำแป้งมันสำปะหลังและน้ำใส่ลงในกระทะคนให้เข้ากันค่ะ สาม ใช้เสียบปลั๊กไฟใช้ไฟอ่อนๆค่ะ นำสมุนไพรมาผสมให้เข้ากันค่ะ สี่ นำสมุนไพรที่ผสมกับแป้งมันสำปะหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาใส่ในแม่พิมพ์ค่ะ ห้า นำไปตากแดดให้แห้ง จากนั้นจะได้กระถางสมุนไพรค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะจะมาสาธิตการใช้กระถางสมุนไพรกันค่ะ
ค่ะ พวกเราจะมาสาธิตวิธีการใช้กระถางสมุนไพรของพวกเรานะคะ วัสดุอุปกรณ์มีปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกของเรานะคะ มีดิน มีแกลบ มีมูลสัตว์ค่ะ ต้นกล้าที่เรานำมาใช้ปลูกนะคะ คือต้นกุยช่ายค่ะ
ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราใส่ดิน ใน ปริมาณพอเหมาะสมนะครับ แล้วก็นำต้นกล้า ขั้นตอนที่สองครับนำต้นกล้ามา ปลูกนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาดินมากลบ ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ครับ
ค่ะ กระถางสมุนไพรของเรานะคะ ยังมีสรรพคุณที่ช่วยป้องกัน ไวรัสแบคทีเรีย ป้องกันไส้เดือนฝอยและปลวกค่ะ กระถางสมุนไพรนะคะ ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างคือ มีราคาถูกปลอดภัยต่อเกษตรกรผู้ใช้ ไม่มีสารตกค้างในผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ยัง ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ที่มีผลประโยชน์ภายในแปลงพืชผักค่ะ ไม่มีสารตกค้างในดิน ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ